สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของแจ่มใสขอเสียงชาวแจ่มใสหน่อย นะครับก็เรียกได้ว่า มาไม่ได้พบกันสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าในช่วงนี้นะครับใกล้แล้วนะครับกับงานสุดยิ่งใหญ่แห่งปีของเราในที่สุด ปีนี้เราก็ได้กลับมาพบกับแฟนๆนักอ่านของแจ่มใสทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ กับมหกรรมหนังสือระดับชาตินะครับ ซึ่งงานในครั้งนี้เราจัดขึ้นเป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า แล้วแน่นอน ความยิ่งใหญ่อลังการยังคงจัดเต็มเพราะว่าปีนี้ครับ เราจัดที่ Challenger Hall สอง นะครับ Impact Arena เมืองทองธานี เรียกได้ว่าเดินกันให้ขาเมื่อมวยตุ้ยกันไปเลยนะฮะบอกเลยว่าทุกๆแบรนด์ของแจ่มใสในปีนี้ขนหนังสือกันเรียกได้ว่าทั้งราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษ สินค้าพรีเมียมที่อยู่บริเวณด้านหน้าพี่โอ๊ตนี่นะฮะรับรองได้ว่าเป็นสินค้าที่มาเอาอกเอาใจนักอ่านชาวแจ่มใสอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญในวันนี้นะครับเราจะมีแขกรับเชิญจากกองบรรณาธิการหลากหลายแบรนด์ที่จะมานั่งคุยกันในวันนี้และอัปเดตเกี่ยวกับหนังสือใหม่ นิยายขายดี และที่สำคัญโปรโมชั่นสุดพิเศษมาเอาอกเอาใจแฟนๆกันอย่างแน่นอนนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องของงานหนังสือในปีนี้ ปีนี้นะครับธีมของแจ่มใสของเรามีชื่อว่าอะไรคะแจ่มใสไปอีก เรียกได้ว่าไปอีกที่ไหนก็คือ สดใสไปอีก ราคาถูกไปอีก นิยายสนุกสนานมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะฮะบอกได้เลยว่าปีนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับสำหรับภายในงานหนังสือนอกจากในบูธแจ่มใสของเราแล้วนะฮะ พันธมิตรร่วมรายการของเราทุกร้านค้าก็ใช้โปรโมชั่นเดียวกันนั้นคุณสามารถซื้อหนังสือภายในบูธของเราหรือว่าร้านอื่นๆใดๆที่เป็นพันธมิตรร่วมรายการของเราได้หมดเลยนะฮะโปรโมชั่นในปีนี้ครับช็อปครบหกร้อยบาทของเราไปนี่ด้านหน้าพี่โอ๊ตเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตหยิบของรีวิวให้ดูก่อน ต้องขายของแล้วช่วงนี้นะครับนี่ เขาเรียกว่าสถานการณ์ช่วงนี้เป็น new normal นะฮะเราก็จะมีอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันอ่า เป็นกล่องนะฮะแล้วก็มีช้อนแล้วก็มีส้อมแล้วก็มีตะเกียบนะคะเอาไว้พกพาสะดวกออกไปด้านนอกแต่ที่สำคัญครับลายที่บริเวณด้านหน้านี่นะคะเดี๋ยวให้ตากล้องสดๆเรา close up ให้ดูมีหลากหลายลายเลยนะครับ มีทั้งลายของ Everwise นะครับลายของมากกว่ารักลายของ Enter นะครับแล้วก็ลายของลายของ เจ แอล เอส ด้วยนะครับอ่ะนี่คือโปรโมชั่นชุดที่หนึ่งมาถึงโปรโมชั่นชุดที่สองนะฮะเมื่อทุกท่านซื้อสินค้าภายในงานครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้ชอบเป็นพิเศษเลยอ่ะอ่า สาวจ้า Comeback แล้วนะจ๊ะนี่ มาเป็นในรูปแบบของเรียกว่าเป็นกระติกน้ำหรือเป็นกระบอกน้ำอ่ากระบอกน้ำนะฮะสุดน่ารัก ลายผู้ชายสองคนนี้ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจนะฮะอ่ะนี่เปิดให้ดูได้นี่นะครับกรึบกรึบกรึบเพิ่มความสดชื่นเติมความฟินไปกับกระบอกน้ำลายพิเศษเรามีให้เลือกกันถึงสองลายด้วยกันนะครับก็คือลายของอ่ามากกว่ารักแล้วก็เอเวอร์ไวนั่นเองนะครับและบิ๊กบึ้มสำหรับปีนี้นะฮะเรียกได้เลยว่าเอาไว้ใส่ memory ใส่ความทรงจำใส่สิ่งที่คุณรักนะครับกับเมื่อทุกท่านช้อปปิ้งครบ สองพันห้าร้อย บาทนะครับวันนี้เรามีเป็น normal box นี่กล่องใส่หนังสือของเราลายแบบ น่ารักมากอ่านะครับนี่ก็คือสามโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ขนมาเอาใจแฟนๆนักอ่านชาวแจ่มใสในงานหนังสือของเราในปีนี้นะคะและถ้าอยากทราบโปรโมชั่นอื่นๆใดๆเพิ่มเติมนะครับหรือว่าข่าวสารความเคลื่อนไหวของสำนักพิมพ์แจ่มใสของเราในปีนี้นะครับสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แจ่มใส ดอท คอม ของเรานั่นเองนะครับและก่อนที่เราจะมาเริ่มต้นกิจกรรมในวันนี้ก่อนที่เราจะมาร่วมพูดคุยกับเรียกได้ว่าเป็นกองบรรณาธิการสี่สาวสุดสวยสุดแซ่บของเราที่จะมานั่งคุยกันในวันนี้นะฮะวันนี้พี่โอ๊ตมีกิจกรรมมาให้ทุกๆคนได้ร่วมสนุกกันผ่านไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับง่ายๆครับงานหนังสือของเราในปีนี้อย่างที่บอกไปคือแจ่มใสไปอีก งานเกมของเราในวันนี้ก็เลยจะเป็นชื่อว่าแจ่มใสขายเก่งไปอีกอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อย ไม่ยากไม่เย็นใครๆก็ทำได้นะคะแน่นอนคืออยากให้ทุกท่านมาเรียกว่ามาขายหนังสือเล่มโปรดของคุณผ่านในคอมเมนต์ของเราในตอนนี้นะครับสมมติเช่นว่าพี่โอ๊ตชอบเพราะเราคู่กันมากพี่โอ๊ตก็จะบอกว่า จงช่วยซื้อเพราะเราคู่กันเพราะมันสนุกสนานมากสุดๆในโลกไปเลยง่ายๆแค่นี้ขายหนังสือเล่มที่คุณรักอวยหนังสือเล่มที่คุณโปรดนะครับแล้วเดี๋ยวพี่โอและทีมงานนะครับจะมีของรางวัลนะครับเป็นหนังสือใหม่แบรนด์ละหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องละสองรางวัลรวมรางวัลทั้งหมดในกิจกรรมวันนี้ทั้งหมดแปดรางวัลด้วยกันนะ ขอย้ำนิดนึงนะครับว่าเกณฑ์การตัดสินนี่ขอให้เป็นทางพี่ๆจากทางแจ่มใสเป็นคนตัดสินถือว่าเป็นอันสิ้นสุดนะครับผมอ่ะในวันนี้บอกก่อนเลยว่าเราจะมี กองบรรณาธิการสุดสวยของเรามานั่งพูดคุยกันถึงสี่แบรนด์ด้วยกันนะครับมี Enterbooks นะครับมี Love มีมากกว่ารักและที่สำคัญปิดท้ายไปด้วย Everwise ของเรานั่นเองนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วตอนนี้ต้อง เตรียมพบกับสาวสวยของเราท่านนี้โอ้โหบอกเลยว่าคุณพี่ท่านนี้หน้าตาน่ารัก หุ่น slender มากคือแบบตัวเขาประมาณเซนหนึ่งส่วนสี่ของพี่โอ๊ตเองนะฮะตอนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยจาก Enterbooks ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หวา น สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน
นี่หวานเสียงนี่คือหวานสมชื่อมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้พี่หวานแนะนำตัวกับแฟนๆทางบ้านได้รู้จักกันอีกสักครั้งนึงครับผม
ก็ค่ะชื่อพี่หวานนะคะก็เป็นบรรณาธิการกองบรรณาธิการที่รับผิดชอบดูแลแนว
ครับ
Enterbooks ค่ะ
พี่หวานจาก Enterbooks นะครับอ่ะ เรามา recap กันสักเล็กน้อยดีกว่าพี่หวานสำหรับแฟนๆบางคนที่แบบว่าอาจจะยังเพิ่งรู้จักแบรนด์นี้หรือว่าอาจจะอ่านอาจากค่ายอื่นมาก่อนแล้วอยากจะลองเปิดใจอ่านแบรนด์
จ้า
Enter ของเราแบรนด์ Enter ของเราคือหนังสือเกี่ยวกับอะไรบ้างพี่
ก็ Enterbooks เอ่อเป็นหนังสือที่ จะจะจริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้ชัดเจนซะทีเดียวเนอะว่าเราเน้นทำแต่แนวผู้ชายว่าเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จับกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้หญิงอยู่เหมือนกัน
อ่า
แต่ว่าระยะหลังมาเนี้ยค่ะ เราจะมีเน้นงานที่เป็นงานวรรณกรรมแปลจากทั่วทุกมุมโลก
อ่า เรียกได้ว่าหลักๆของเราเนี่ยที่สร้างชื่อให้เราก็คือ
ใช่
Maze Runner
ใช่
โอ้เรียกได้ว่าเอาไปทำเป็นหนังกันแบบสนุกสนานก็คือเราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวเลย
อ่า เพอร์ซี่แจ็คสันใช่ก็เป็นเรือธงของเราเหมือนกัน
เพอร์ซี่แจ็คสันด้วยแล้วก็มี อ่านะครับที่บอกว่าใครที่เดินเข้ามาในบูธ
ใช่
Enter ของเราต้องถามถึงสองเรื่องนี้อย่างแน่นอน
ใช่
นะครับและวันนี้งานหนังสือของเรานะครับในปีนี้ที่เป็นครั้งที่ยี่สิบห้าวันนี้เรามีหนังสือใหม่เรียกว่าเป็นนิยายแปล
ใช่
นะครับที่มาประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนๆทางบ้านได้รู้จักกันอ่ะเรื่องแรกของเราวันนี้ครับพี่หวานนั่นก็คือเรื่องคู่กิเลนค้ำบัลลังก์อ่า
ใช่ ก็คือเป็นเปิดซีรีส์ใหม่ เป็นซีรีส์เซตแปลล่าสุดของสำนักพิมพ์ Enterbooks นะคะ เป็นงานแปลจากจีนแผ่นดินใหญ่
อ่า
อ่าผู้เขียนเนอะ
ครับ
น่าจะมีแฟนๆประจำอยู่แล้วก็คือคุณเมิ่งซีสือนะคะ
อ่า
อืม
เรียกได้ว่าท่านนี้การันตีเรื่องราวของความสนุกสนานแล้วก็เป็นแนวจีนย้อนยุคชิงไหวชิงพริบกัน
ใช่ ใช่
อยากให้พี่หวานช่วยเล่าเรื่องย่อสั้นๆให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ช่วยติดตามกันหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง
อืมโอเค ค่ะ ก็คือคู่กิเลนค้ำบัลลังก์นะคะก็
ครับ
จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวสกุลเฮอร์ละกันซึ่งครอบครัวสกุลเฮอร์เนี้ยเขาถูกเนรเทศไปอยู่ที่อำเภอที่มันทุรกันดารมาก
อ่ะ
เพราะว่าเออเหมือนกับว่าตัวผู้นำของตระกูลเนี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเขาไปพัวพันกับการลอบปลงพระชนของรัชทายาท
โอ้โหมาถึงก็เข้มข้นเลย
ใช่ จริงๆก็คือผู้นำครอบครัวสกุลเฮอร์เขามีศักดิ์เป็นพระราชโอรสของจักรพรรดิองค์ปัจจุบันนี่แหละแต่ก็
อืม
นะเพราะว่าเขาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
เหมือนแบบโดนกลั่นแกล้งนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างงี้ด้วย
ก็ จริงๆมันก็มีปมมีความลับที่จะต้องตามสืบกันต่อไป
อ่า
แต่เอาเป็นว่าเปิดเรื่องมาเนี่ยก็คือเขาและครอบครัวของเขาไปถูกเนรเทศละอ่าทีนี้ก็คือไปถูกเนรเทศไปอยู่ที่ที่แบบกันดารมาก
อืม
แต่ว่า
ครับ
คือเฮอไท
อืม
คนที่เป็นผู้นำครอบครัวเนี่ยเขามีลูกชายแล้วก็ลูกสาวก็คือลูกๆของเขาอะมีกันหลายคน
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ลูกๆของเขาแต่ละคนก็คือเก่งกาจกล้าหาญหน้าตาดี
อืม อ่าคือต้องบอกว่า
อ่า สำคัญสำคัญหน้าตาดี
พระเอกของเราทุกเรื่องเนี่ยยืนหนึ่งเลยเรื่องความหล่อ
อ่ะ อ่ะพอคิดถึงว่าแบบโอ้มีพี่น้องกันประมาณหกเจ็ดคนผู้ชายทั้งนั้นแล้วหน้าตาดีกันหมดอ่ะ อ่า
เป็นเราเราก็คงยืนตัวสั่นนะนะเห็นแบบโอ้ผู้ชายหน้าตาดีไปหมดอะไรอย่างงี้
อ่าโอเคก็เป็นว่าก็คือลูกๆของเขาก็คือค่อนข้างที่จะเก่งฉลาดทีเนี้ยเขาก็แบบจะพยายามที่จะแบบยังไงดีอะพาครอบครัวเนี้ยได้กลับไปที่ฉางอันอีกครั้งคล้ายๆกับว่าจะมาล้างความผิดให้กับคนเป็นพ่อให้ได้
ครับ อืม ก็คือเหมือนเหมือนมาแก้ต่าง
ใช่
ให้กับคนที่เป็นพ่ออ่า
ใช่ก็คล้ายๆจะคืนฐานันดรเดิมให้กับพ่อแล้วก็ให้กับครอบครัวเพราะว่าพวกนี้ก็คือมีศักดิ์เป็นลูกเป็นหลานของจักรพรรดิทั้งนั้น
เรียกว่า
อืม
ครั้งนี้กลับมาทวงความถูกต้อง
ถูกต้อง
ให้กับครอบครัวมากู้หน้ากู้ตาให้กับครอบครัวของเขานั่นเองนะครับนักเขียนของเราท่านนี้คือ
อืม อืม คุณเมืองสีสือ
เขาบอกว่าคนนี้ก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ใช่แฟนๆก็จะเรียกแม่เมืองแม่เมือง
อ๋อคือถ้าถ้าเป็นแฟนๆจาก
ใช่
Enterbooks ก็คือรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
จริงๆเขาเคยออกงานของเอเวอร์ไวเนาะก็คือเรื่องเป็นเจ้าของงานเขียนเรื่องรัชศกเฉิงว่ากับพันศา
อ๋อ อ๋อก็คือท่านนี้นี่เอง
ใช่แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ไปอยู่เอเวอร์ไวเพราะว่ามันไม่วายค่ะ
อืม อ่า
ใช่มันจะเป็นเรื่องการชิงไหวชิงพลิบหักเหลี่ยมเฉือนคมในราชสำนักซึ่งแบบเป็นงานที่แบบผู้ชายมากอะเนื้อเรื่องเข้มข้นแบบโห
อืม แต่เรียกได้ว่าผลงานจากทางฝั่ง
ซับซ้อน
เอเวอร์ไว ที่ผ่านมาก็คือดังมากๆแบบติดตลาดเป็น
ใช่ใช่ อืม
best seller ของเราเลยด้วยดังนั้นแน่นอนว่าครั้งนี้มาฝากผลงานให้กับฝั่ง Enterbooks กันบ้าง
ใช่
รับรองได้ว่าต้องสนุกสนานอย่างแน่นอนและเห็นได้ข่าวว่าพี่อ๋อบอกว่าจริงๆมีทั้งหมด
สี่เล่ม
สี่เล่มจบซึ่ง
ค่ะ
งานหนังสือของเราในปีนี้จะ launch ทั้งหมดสองเล่มก่อนอ่าเล่มหนึ่งเล่มสอง
เล่มก็คือเล่มหนึ่งอ่ะขายไปแล้วก่อนหน้างานก็คือขายไปเมื่อวันที่สิบห้ากันยายน
อ๋อ ก็คือตอนนี้คือใครสนอกสนใจอยากลองอ่านซื้อได้เลย
ใช่ ซื้อได้แล้วแล้วก็เล่มที่สองเดี๋ยวก็คือปล่อยในงานเลย
อ่า พบกันในงานหนังสือเลยนะครับ
ใช่ก็คือต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วก็สามกับสี่ก็ต่อเนื่องมาแน่นอนค่ะไม่ได้รอนาน
ต่อเนื่องต่อเนื่อง อ่านะครับ
ตอนนี้กองบรรณาธิการเราก็ไปแล้วอ่า
confirm เรียบร้อยนะอาจจะจบอิน
อินอิ่มใช่
อินไปแล้วนะครับอ่ะแน่นอนก็คือเรื่องนี้นะครับกับคู่กิเลนค้ำบัลลังก์แน่นอนอย่างที่บอกไปนักเขียนของเราการันตีฝีมือและความสามารถนะครับเรื่องราวนี่คือเหมาะสมเป็นแนวจีนย้อนยุคนะครับชิงไหวชิงพริบมิตรภาพลูกผู้ชายรวมไปถึงเนื้อเรื่องที่เข้มข้นนะครับแล้วก็มันมีเรื่องของการชิงพระราชเรื่องของราชวงศ์ชิงบัลลังก์กู้หน้ากู้ตาทวงคืนความถูกต้องเรียกได้ว่าเลือดเลือดของลูกผู้ชายเข้มข้นอย่างแน่นอนอ่าใครที่สนใจนิยายแนวนี้นะครับก็สามารถเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วก็เปิดศักราชใหม่ในงานหนังสือปลายปีได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอน
อืม สำหรับ สำหรับนักอ่านผู้ชายนะคะไม่ต้องกลัวนะคะเรื่องนี้แบบไม่วายจริงๆค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของนักอ่านผู้ชายเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีเรื่องของเอ่อนอกจากในราชในราชสำนักแล้วก็จะมีพวกการต่อสู้การรบในสนามรบด้วยเขาคือเขาต้องวางแผนต่อสู้กับอริราชศัตรูที่แบบพวกนอกด่านเข้ามาลุกลานมันก็จะมีพวกแท็กติกตำราพิชัยกลยุทธ์ต่างๆที่แบบ
อือ อืม อ่า อืม อ่า
ก็คืออย่างที่บอกว่าพระเอกแต่ละคนพี่น้องแต่ละคนเขาเขาเก่ง
มีความแบบ skill ต่างๆกันนะ
ใช่บางเออคนนี้ฉลาดมากคนนี้รบเก่งมากอ่า
อ่าอุ้ยอันนี้น่าสนุกนะ
ใช่ รู้สึก
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
ดีดีใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องบอกว่ามันมันเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์เหมือนกันพี่หวานว่า
อืม
นิยายแปลจีนเนี่ยเขาจะมีเทคนิคในการเล่าเรื่องผ่านเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์แนวการรบเหมือนเขาเล่นหมากรุกกันอยู่ตลอดเวลานี่นี่คือเสน่ห์ที่หนุ่มๆน่าจะชื่นชอบในการชิงไหวชิงพริบชิงกลยุทธ์กันนะครับ
อ่า ใช่ และด้วยสำนวนภาษาของแม่เมิงเนี่ยก็คือเขาเขียนได้สละสลวยบรรยายได้แบบ
อ่า รับรองว่า
คมกริบมาก
ถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน
ตีความล้ำลึกแบบสำนวนดีค่ะ
อ่านะครับนี่ก็คือเรื่องที่หนึ่งสำหรับฝั่งของ Enterbooks ของเราในปีนี้ในงานหนังสือปีนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เดินทางกันจนมาถึงจุดสุดท้ายแล้วจริงๆเนาะ
อยากจะร้องไห้ซาบซึ้งตื้นตัน
ประมาณกี่ปีแล้วพี่เรื่องเนี้ย
เกินห้าปีอ่ะ
เกินห้าปีแน่นอนเลยจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้เลยนะครับเรื่องคือสยบฟ้าพิชิตปัตตภีเล่มที่
เออ บุยบุยบุยสี่สิบ
สี่สิบนะครับตลอดระยะเวลาห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่โอ๊ตมาเป็นพิธีกรให้กับแจ่มใสเนี่ยเราคุยเรื่องเนี้ยกันมาอย่างยาวนานแล้วก็แต่ละเล่มมันมีความเข้มข้นเออมันแบบมันมีความเข้มข้นมันมีจุดไคลแม็กซ์ในแต่ละ
คุยแล้วคุยเล่า ใช่
ช่วงเวลาของเนื้อเรื่องแล้วก็ มันใจหายเหมือนกันนะพี่หวานที่แบบ มันต้องถึงจุดนักงานเลี้ยงเราย่อมมีวันเลิกลาเนาะ
แต่ก็เป็นการเลิกลาลาจากที่ประทับใจ
อ่าอ่ะ
เต็มอิ่ม
แอบ spoil สักเล็กน้อยเป็นไงบ้างเล่มจบของเราในครั้งนี้
จริงๆไม่ค่อยอยาก spoil เท่าไหร่นะเพราะว่าแบบโอ้โห
เอาเอาเป็นแบบ
สี่สิบแล้วอะ
ความรู้สึกดีกว่าที่พี่หวานรู้สึกว่าพออ่านจบเล่มสี่สิบแล้วพี่หวานรู้สึกไงบ้าง
ความรู้สึก คือยิ่งใหญ่จริงๆอ่ะเป็นสงครามสุดท้ายการต่อสู้สุดท้ายศึกสุดท้ายที่ ยิ่งใหญ่เหนือจินตนาการมาก
อุ๊ย ขนลุกอีกแล้วทำไมเราคุยแบรนด์ช่วงนี้แล้วแบบ
เออ
ต้อง
คือลูกค้า
อะไรกันแนวนี้ตลอดเลยอะ
ลูกค้าจะนักอ่านจะรู้สึกมาตลอดแหละว่าหนิงเสวียพระเอกของเราแบบแบบเก่งและโหดและไม่เคยปราณีต่อศัตรูคนไหน
อืม อืม
คือเราเคยเห็นฉากการต่อสู้กับเจ้าอารามในเล่มก่อนหน้านี้มาแล้วเนาะเขาบอกว่าในเล่มสี่สิบอะ
ครับ
สู้แล้ว level up ขึ้นไปอีกอะ
เออ
คือแบบโหดุเดือดกว่า ตอนอยู่ในบุกฉางอันอะเออบอกได้เลยอะแต่ต้องอ่าน
อืม ก็คือ
ต้องอ่านห้ามพลาด
มัน มันเป็น เหมือนเหมือนเวลาเหมือนมันโตมากับเราจริงๆเนาะห้าปีที่ผ่านมาสำหรับสำหรับนักอ่านเนี่ย
เออ
เรียกได้ว่ามันผูกพันเหมือนกันนะพี่หวาน
อืม
แล้วก็เชื่อได้เลยว่าทุกคนที่เป็นแฟนๆของสยบฟ้าพิชิตปฐพีเนี่ยน่าจะทั้งเรียกว่าผูกพันหลงรักโศกเศร้าเสียใจการจากไปของใครบางคนหรือว่ามิตรภาพความรักที่เกิดขึ้นความสนุกสนานในสนามรบเนี่ยเรียกได้ว่าอยากจะให้ทุกคนนะครับมาปิดตำนาน
อืม
ที่ยิ่งใหญ่ตลอดห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยไปพร้อมๆกับสยบฟ้าพิชิตปฐพีเล่มที่สี่สิบนะครับ
spoil นิดนึงว่าจบดีค่ะจบ happy ending
อ่า
อ่าจบดีจบดีไม่ต้องกลัว
แต่ว่าจะ happy ยังไง
อ่ะต้องไปอ่านเอง
เรียกได้ว่า ความจบแบบสวยงามแต่เชื่อได้เลยว่าระยะทางที่มันพบเจอเนี่ยมันจะต้องแบบมีการแบบ
เหนื่อยลุ้นโอ้ยเอาใจช่วยแบบ
เตอต่อสู้กันแบบอ้อยกัดฟันสู้
ไหวไหมเนี่ยอย่างเงี้ยตลอดไหวค่ะไหว
อืม นะครับ ก็เรียกได้ว่าอยากจะให้ทุกท่านนะครับมาร่วมกันอย่างที่โอบอกไปเมื่อสักครู่นี้คือมาปิดตำนานความยิ่งใหญ่ตลอดห้าปีกับเรียกว่าเป็นนิยายขายดีที่เป็น best seller อีกเรื่องนึงเลยทีเดียวอยู่กันมาอย่างยาวนานเลยนะครับกับสยบฟ้าพิชิตปฐพีเล่มที่สี่สิบนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวแฟนตาซีนะครับนิยายแปลจีนย้อนยุคแล้วก็อันนี้พิเศษก็คือจะเป็นมีวรยุทธ์มีกำลังภายในอะไรกันด้วยนะครับก็
ใช่ ใช่ อ่า ใช่กำลังภายใน
น่าจะชื่นชอบนะครับสำหรับแฟนๆแนวแฟนตาซีแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องนี้ถูกนำไปสร้างเป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ด้วยนะครับนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าการันตีฝีไม้ลายมือของนักเขียนและการันตีความสนุกสนานถ้าไม่สนุกจริงเขาไม่มีทางยกไปทำเป็นแบบซีรีส์เรื่องแบบยิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้นได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเล่มนี้ปิดศักราชสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ฝากแฟนๆนะครับสำหรับแฟนๆ
ใช่แล้ว
Enterbooks ก็เรียกได้ว่ามา ปิดตำนานไปพร้อมกันนะครับกับสยบฟ้าพิชิตปฐพีเล่มที่สี่สิบนั่นเองนะครับสุดท้ายอยากให้พี่หวานฝากอะไรถึงแฟนๆ Enterbooks กันหน่อย
ก็สำหรับวันนี้นะคะมีมาเล่ากันแค่สองเรื่องเนอะคือคู่กิเลนที่เป็นเรื่องใหม่กับสยบฟ้าที่เป็น
อ่า ที่เป็นเรื่องอำลาแล้ว
เรื่อง เกินห้าปีของเรายาวนานของเราแต่ว่ายังมีผลงานของ
อ่า
Enterbooks อีกหลายเรื่องเลยที่จะมาเปิดตัวให้นักอ่านในงานหนังสือ
แอบแอบบอกได้ไหมมีเรื่องอะไรบ้างแอบบอกได้ไหม
จ๋า ก็จะมี
หรือจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
จริงๆแล้วมันก็มีทั้งแปลจีนทั้งแปลเกาหลีอ่ะแปลอังกฤษก็มา
อ่า อุ้ยมีไปเกาหลีแล้วว่าอ่า
อ่ะแปลเกาหลี
อันยองอาเซโยนะ
ยอดเชฟเนาะจบเหมือนกันจ้ะ
เอ้ย อะไรนะ
ยอดเชฟจบเล่มสิบเอ็ด
จริงเหรอ
ขายในงานหนังสือ
อุ้ยเรื่องนี้คือแฟนดิฉันชอบมากแฟนดิฉันคนนั้นชื่อบอยนะคะใครที่อยากดูไปไปดูคลิปอื่นๆเพราะดิฉันพูดถึงเขาตลอดเวลานะคะก็คือแฟนดิฉันชอบเรื่องนี้มากเอ้ยแต่แต่แต่เรื่องเนี้ยก็ชอบมากเหมือนกัน
เออ ด
มันีเกี่ยวกับมีกงมีเกมเข้าไปผสมมีแบบ
ใช่ทำอาหารแล้วก็มิตรภาพในวงการอาหารนะ
อ่าทำอาหารอะไรอย่างงี้ อุ้ย
ก็คือสำหรับ
เรื่อง
Enterbooks นะคะมีทั้งมีหลายเรื่องที่จบลงในงานหนังสือแล้วก็มีหลายเรื่องที่เปิดตัวใหม่
อืม อ่าก็เลยได้ว่า
อยากให้
อำลาบางเรื่องที่เป็นตำนานแล้วก็พร้อมจะก้าวเดินไปกับนักอ่านใหม่ๆพร้อมกันนะครับกับอีก
ใช่ move on ต่อไปขอให้นักอ่าน
move on ต่อ move on เป็นอะไรเป็นวงกลม
เป็นวงกลม
move on เป็นวงกลมนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับยังไงใครที่สนอกสนใจนะครับในเรื่องราวของหนังสือจากฝั่ง Enterbooks นะครับก็สามารถแน่นอนเราเจอกันได้นะครับที่งานหนังสือนะครับกับบูธแจ่มใสของเรานะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกเฮียนะครับก็สามารถซื้อสินค้าครบหกร้อยบาทก็จะมีอ่าเป็นตัวชุดเซ็ตช้อนส้อมนะครับแบบนี้เป็น New Normal นะครับให้กับทุกๆคนไป เรียกว่าเป็นของพรีเมียมสุดพิเศษจะได้อยู่ติดตัวกันไปตลอดเวลานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยฝากไว้ด้วยนะครับ นิยายใหม่ประจำเดือนนี้ในงานหนังสือแล้วก็ปิดท้ายเล่มสุดท้ายอำลาความยิ่งใหญ่ไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือใครที่สนใจอยากทราบข้อมูลอื่นๆใดๆนะครับ อาจจะมีแบบเฮ้ยจะเปิดตัวเรื่องใหม่มีอะไรอัปเดตกันก็สามารถติดตามได้ที่
ค่ะ
Facebook จาก Enterbooks นะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท enter books dot com นั่นเองนะครับอ่ะยังไงวันนี้ขอบคุณสาวสวยของเรากองบรรณาสุดสวย
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่หวาน
ขอบคุณน้องโมดด้วยค่ะ
ครับนี่เรียกได้ว่าเป็นแค่ท่านแรกเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมีอีก สาม ท่านสาว สามสวยมาร่วมพูดคุยกันในตอนนี้ขอพักเบรกสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับความพิเศษกับแจ่มใสไปอีกแล้วเดี๋ยวพบกันครับ